ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาของทางช่องคืนวันโกน Channel นะครับ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายดวงชะตาในช่วงสัปดาห์หน้าก็คือวันที่สิบมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบหกมีนาคมซึ่งเป็นดวงชะตาราศีกุมที่เราจะมาทำนายทายทักกันในคลิปนี้ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมในสัปดาห์หน้านี้ค่อนข้างที่ตัวท่านนั้นจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเรียงรายเข้ามาต่อแถวทำให้ท่านนั้นพบเจอกับเรื่องดีๆพบเจอกับเรื่องมงคลมากมายกันเลยทีเดียวแต่ในคลิปนี้เราขอมาบอกเราขอมาเตือนบางเรื่องบางสิ่งก็จะเข้ามาทำให้ท่านนั้นปวดหัว ทำให้ท่านนั้นติดขัดบางเรื่องบางสิ่งนี้สัปดาห์ที่แล้วท่านอาจจะดูคนอื่นพบเจอกับปัญหาแต่ในสัปดาห์นี้อาจจะเป็นคิวของท่านอาจจะเป็นตัวท่านต้องเข้าไปเจอปัญหาต้องแก้ไขต้องเคลียร์ก็ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ตัวท่านนั้นต้องระมัดระวังเช่นกัน ซึ่งในสัปดาห์นี้ดาวสำคัญที่ถือว่ามีอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบสี่มีนาคมเป็นดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนและวันที่สิบหกมีนาคมเป็นดาวพุธที่ย้ายเข้าสู่ราศีกุมซึ่งนั่นก็จะทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับเรื่องราวที่เข้ามาบางเรื่องบางสิ่งนั้นต้องระวังต้องหลีกหนีบางเรื่องบางสิ่งนั้นท่านต้องระมัดระวังอย่าให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกความนึกคิดความคิดความอ่านการตัดสินใจที่รวดเร็วหรือแม้แต่เรื่องอารมณ์อาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีน ซึ่งในบางครั้งบางคราวก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาและก็ยังคงรวมไปถึงคำพูดคำจาอาจจะพูดรวดเร็วอาจจะพูดแบบไม่คิดซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นที่มาของปัญหาที่จะเกิดขึ้นที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้สำหรับเรื่องราวที่ชาวราศีกุมท่านควรจะระมัดระวังในช่วงสัปดาห์หน้านี้ดูเหมือนว่าจะมีสองเรื่องราวสองเหตุการณ์ที่ท่านนั้นต้องระมัดระวังอย่าให้เกิดซึ่งหากปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมาก็จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นเกิดปัญหาเกิดติดขัดได้ซึ่งสองเหตุการณ์นี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี เหตุการณ์ที่หนึ่งชาวราศีกุมตัวท่านต้องระมัดระวังอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของท่านอะไรที่ไม่ใช่ปัญหาของท่านท่านต้องระวังมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะติดร่างแหจะตกกระไดพลอยโจรท่านจะเกิดต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบในปัญหาของคนอื่นในข้อนี้ขอให้ชาวราศีกุมระมัดระวังเอาไว้ สำหรับเรื่องนี้ชาวราศีกุมขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี ในช่วงสัปดาห์หน้ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะเดือดเนื้อร้อนใจจากปัญหาของคนอื่นเรียกได้ว่าไม่ควรที่จะมาเกิดขึ้นกับท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันชาวราศีกุมต้องระวังให้ดีมีโอกาสที่ท่านอยู่เฉยๆก็จะมีปัญหาหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะเข้าไปมีเกี่ยวข้องมีส่วนรับผิดชอบในปัญหาของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเงินตัวท่านนั้นในสัปดาห์หน้านี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับคนรอบตัวท่านเข้ามาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินการทองเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับการเงินการทองมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะต้องให้ยืมหรือแม้แต่เขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืมหรือให้ตัวท่านนั้นออกรับแทนใช้ชื่อใช้เสียงใช้ตำแหน่งของท่านในการค้ำประกันในการใช้สิทธิ์ในการกู้หนี้ยืมสิน มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้และก็มีโอกาสที่ท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหาก็ถือว่าชาวราศีกุมท่านต้องระมัดระวังให้ดีการที่ท่านนั้นใช้ชื่อใช้สิทธิ์ในการกู้หนี้ยืมสินอนาคตอาจจะเป็นตัวท่านที่จะต้องมาเคลียร์มาแก้ไขหนี้ด้วยตัวของท่านเองก็ขอให้ท่านระมัดระวังการใจดีไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ขอให้เป็นการใจดีเห็นอกเห็นใจให้ถูกคนระมัดระวังบางคนนั้นอาจจะเข้ามาเพียงหลอกอาจจะเข้ามาเพราะผลประโยชน์พอเขาได้ผลประโยชน์เขาก็จะตีห่างตัวท่านและจะเป็นตัวท่านที่จะต้องเคลียร์ต้องแก้ไขก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี หรือแม้แต่การงานชาวราศีกุมในช่วงสัปดาห์หน้านี้ท่านระมัดระวังให้ดีอะไรที่ไม่ใช่งานในส่วนของท่านก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นไปช่วยหรือไปให้ความคิดเห็นจนนำพามาสู่ความเดือดร้อนจนกลายเป็นตัวท่านจะต้องเข้าไปแก้ไขหรือจะต้องเข้าไปพูดไปเคลียร์ระมัดระวังให้ดีและยังคงรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นออกรับแทนคนอื่นซึ่งอาจจะนำพาปัญหามาสู่ตัวท่านได้ หรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆได้รับโอกาสพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนั้นจะได้เป็นตัวแทนในการอบรมในการเรียนหรือแม้แต่ตัวแทนขององค์กรของหน่วยงานแต่ตัวท่านนั้นกลับยกโอกาสให้กับคนอื่นเพียงเพราะตัวท่านเกรงอกเกรงใจคนอื่นก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้จะทำให้ท่านเสียโอกาส หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นการใช้ชีวิตประจำวันอาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนรับผิดชอบของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนในครอบครัวมีปัญหาด้านการเงินการทองไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาเครือญาติในฝั่งของตัวท่านหรือเครือญาติในฝั่งของคู่รักสามีภรรยาก็จะเป็นตัวของชาวราศีกุมเองที่จะต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบด้วยความตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาความเดือดร้อนความอึดอัดใจก็ขอให้ชาวราศีกุมระมัดระวังในจุดนี้ระวังความใจอ่อนรับปากว่าจะช่วยคนนั้นคนนี้หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นเคยพูดว่าจะยกสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสะสมของรักของหวงไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องรางของขลังแก้วแหวนเงินทองมีโอกาสมีเกณฑ์ที่เขาเหล่านั้นจะกลับมาทวงคำสัญญาตัวท่านนั้นก็จะเสียเงินเสียทองเสียของรักเสียของสะสม มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ซึ่งในสัปดาห์หน้านี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีเรื่องของคนอื่นปัญหาของคนอื่นหลีกได้ให้หลีกเลี่ยงได้ให้เลี่ยงอย่าให้กลับกลายมาเป็นปัญหาของตัวท่านเพราะนั่นอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ท่านต้องแก้ต้องเคลียร์เพียงลำพังในอนาคต สำหรับเรื่องที่สองชาวราศีกุมท่านต้องระวังให้ดีเหตุการณ์นี้ชาวราศีกุมอาจจะเกิดขึ้นจากคำพูดคำจาวาจาในตอนนี้ขอให้ท่านระมัดระวัง สำหรับเรื่องนี้ชาวราศีกุมในช่วงสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นช่วงที่ท่านอาจจะพูดอะไรแล้วเกิดติดขัดพูดอะไรแล้วสร้างปัญหามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ตัวท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นการพูดจาหยอกล้อที่เล่นที่จริงพูดแซวกันระหว่างเพื่อนฝูงกลุ่มคนรู้จักซึ่งในสัปดาห์หน้านี้ขอให้ท่านหลีกเลี่ยงการพูดจาหยอกล้อพูดจาแซวกันไปก่อนมีโอกาสที่คนที่ได้ยินได้ฟังนั้นจะไม่สนุกจะไม่โอเคด้วยและจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะการผิดใจการโต้เถียงขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้และรวมไปถึงในสัปดาห์หน้านี้ชาวราศีกุมหากตัวท่านนั้นจะพูดถึงบุคคลที่สามไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องส่วนตัวเรื่องงานขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี มีโอกาสที่บุคคลที่สามที่ท่านกล่าวถึงพูดถึงนั้นอาจจะรับรู้อาจจะทำให้เข้าใจผิดเกิดปัญหากันได้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีและรวมไปถึงในสัปดาห์หน้าตัวท่านนั้นจะมีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่นองค์กรอื่นแผนกอื่นค่อนข้างที่จะเกิดปัญหาค่อนข้างที่จะติดขัดบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะพูดไม่เข้าใจหรือแม้แต่พยายามอธิบายก็ไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้และยังคงรวมไปถึงชาวราศีกุมในสัปดาห์หน้านี้ท่านอาจจะมีปัญหากับบริวารหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะสั่งงานลูกน้องสั่งงานบริวารท่านก็จะได้งานไม่ตรงตามสเปคตามที่ท่านต้องการก็จะมีโอกาสได้เถียงได้โต้วาทีกันก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีความหัวร้อนความใจร้อนความที่ตัวท่านนั้นคิดไวพูดไวอาจจะนำปัญหามาให้ซึ่งในสัปดาห์หน้านี้ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาให้ดีไม่ว่าจะพูดจาอะไรก็ขอให้นึกให้คิดให้รอบคอบระมัดระวังพูดจาไปแล้วเกิดปัญหาตามมาซึ่งนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ๆในอนาคตก็ขอให้ชาวราศีกุมระมัดระวังให้ดี ซึ่งทั้งสองเรื่องราวที่กล่าวมานั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในช่วงอาทิตย์หน้าไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบมีนาคมไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบหกมีนาคมก็ขอให้ชาวราศีกุมระมัดระวังให้ความสำคัญกับสองเหตุการณ์นี้ให้ดีเพราะสองเหตุการณ์นี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านมากเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงสัปดาห์หน้าก็คือวันที่สิบมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบหกมีนาคมซึ่งในสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะเหวี่ยงค่อนข้างที่จะร้อนแรงพอสมควรก็ขอให้ท่านระมัดระวังบางเรื่องบางเหตุการณ์ให้ดี ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุม ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ หากเราคิดดีทำดีพูดดีเราก็จะพบเจอกับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลอยู่รายล้อมรอบตัวเรา ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนเมืองโกน Channel สวัสดีครับ